สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็นี่เลยสีแบบเด่นๆ คันนี้ TOYOTA YARIS นะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว G เอ ที เอ ที ก็คือตัวซีดานนั่นเองครับคุณลูกค้านี่คันนี้ได้เข้ามาที่ร้านเราแล้วรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่เลยบอกเลยว่าเอี่ยมเอี่ยมหล่อๆแน่นอนนะครับคันนี้สีก็สวยแล้วครับยิ่งออกในกล้องนี่โหยิ่งโดดเด่นเลยเป็นสีน้ำเงินเข้มๆนะครับคุณลูกค้าคันนี้สวยมากถ้าดูใกล้ๆก็เป็นน้ำเงินประกายมุกมีมุกอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับผมนะเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่านะครับคันนี้ด้านหน้าครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับเป็นตัว G จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ตรงนี้นะครับเป็นไฟ Daylight นะแล้วก็ไฟตัดหมอกก็จะมีมาพร้อมเลยเพราะมันคือตัว G นั่นเองนะคุณลูกค้าตัว G ก็ท็อปแล้วแหละครับนะนี่ เป็นตัว เอ ที ตัวซีดานเผื่อใครอยากได้ยังไงอะยาริสแต่ไม่อยากได้ตัวห้าประตูนี่นะครับอีกหนึ่งทางเลือกก็คือตัว เอ ที ตัวซีดานสี่ประตู แบบนี้เลยนะครับคุณลูกค้านะ อ่ะมาดูล้อก่อนนี่ครับล้อเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับผมขอบสิบห้าอ่าขอบสิบห้ามาพร้อมยางปีสองพันยี่สิบสองโอ้โหนี่ครับดูยางครับยางแม็กซิสปีสองพันยี่สิบสองครับคุณลูกค้าสัปดาห์ที่ยี่สิบสามยางใหม่มากยางใหม่มากพร้อมดิสเบรก คู่หน้านะครับนี่แล้วก็ล้ออลลอยสวยๆนะครับขอบสิบห้านะหนึ่งเก้าห้าหกสิบ สิบห้าก็สเปคเดิมๆโรงงานประมาณนั้นนะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างแบบนี้เลยครับคุณลูกค้ามาดูรอบคันกันนะมาวนทางซ้ายแล้วกันไฟหน้าโคมไฟหน้าสวยๆครับหล่อๆกันเลยเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเข้มๆนะครับ ก็สวยนะสำหรับผมผมมองว่ามันสวยมากๆเลยสีนี้มันดู เรียบหรูด้วยนะครับนะเป็นน้ำเงินที่แบบ ประกายมุกครับต้องให้ดูยังไงนี่นี่ ดูข้างๆนะครับไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะ เป็นประกายมุกด้วยนะครับ ก็ยางใหม่สี่เส้น ยางใหม่ยางเปลี่ยนให้ใหม่เลยโอเคนะครับนะ แล้วก็นี่ตำหนิมีหนึ่งอย่างครับ ก็คือคิ้วกันศาสตร์มันคนละสีกันนะคนละแบบกันด้วยอันนี้เป็นแบบ สีเทาทรายๆมันเป็นแบบนี้เลยนะครับนะไม่ใช่สีลอกไม่ใช่อะไรนะ แต่ด้านหลังเป็นสีดำไม่ใช่ปัญหาเรื่องเล็กเลยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ คิ้วกันศาสตร์เดี๋ยวจัดให้ใหม่นะครับนะถ้าคุณลูกค้าอยากได้เดี๋ยวจัดให้ใหม่เลยเอาให้มันเหมือนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจัดให้แล้วก็ฟิล์มก็เดี๋ยวรอบคันจัดให้นะครับนะนี่มันเป็นแบบใสๆอยู่ หรือยังไม่ติดไม่แน่ใจนะแต่มันใสมากเลยใสเกินไปนะครับอันตรายนะถ้าผู้หญิงขับกลางคืนคนเดียวอะไรแบบนี้มันจะอันตรายเอานะครับแล้วก็มาดูด้านในตัวรถนะครับกระจกไฟฟ้านะครับทั้งหมดเลยแล้วก็ปรับมองข้างก็ไฟฟ้าแล้วก็กระจกบานข้างก็เป็นไฟฟ้าออโต้แค่ฝั่งคนขับนะครับแค่นี้ก็หรูแล้วครับนะแล้วก็มือเปิด โครเมียมนะครับและที่สำคัญตัว top option มันเยอะนะครับปุ่ม Engine Start แบบนี้นะครับมีมาให้นะครับพวงมาลัย multifunction รับสายวางสายได้หมดนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ ขออนุญาตต้องเหยียบคันเร่งนะ เพื่อที่จะสตาร์ทเลยดีกว่า นี่ครับสตาร์ทให้ฟังไปเลย เลขไมล์ เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสอง กิโล นี่ครับ เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสอง กิโลนะ เดี๋ยวหน้าหน้าปัดเดี๋ยวเช็ดให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเช็ดให้ใหม่นะ ให้เงาเงาประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ เครื่องเล่นนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แอร์ออโต้นะครับ ออโต้แล้วก็เป็นดิจิตอลด้วยนะ เกียร์ออโต้นะครับ มีที่ชาร์จไฟอยู่ตรงนี้ที่หนึ่งนี่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะ แล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ตัดด้วยลาย เส้นสีฟ้าเข้ากับตัวรถเลยนะครับ ลายเส้นสีฟ้า ตัดด้วยลายเส้นสีฟ้าเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ คุณลูกค้าสวยๆกันเลย มีอะไร parking sensor แล้วก็มีไอ้กันลื่นไถลตอนออกตัว พวกนี้มีมาให้หมดนะครับ เครื่องยนต์เงียบๆ นิ่งๆ เนียนๆเลยนะครับคันนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันดีกว่า เปิดไฟท้ายให้ด้วย อ่า โอเค นะครับ ห้องผู้โดยสารด้านหลังอ่ะเป็นไง ก่อนจะไปด้านท้าย ถามว่าสี่คนน่ะ นั่งได้สบายไหม ผมบอกว่าสบายนะ ยิ่งถ้าห้าคนยังนั่งได้ไหม ผมว่านั่งได้ ถ้าตัวไม่ใหญ่นะ สี่คนห้าคนสบายๆครับ รถครอบครัว สำหรับ ผู้ที่อยากมีรถ ยังไงอะรถคันแรกก็ได้นะครับนะ ไม่จำเป็นต้องรถ โอ้แพงมากมหาศาลหรูหรา รุ่นนี้ก็พอได้ใช้ครับ ไม่เปียกฝน แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับ แล้วก็ใช้ยาวๆ รถปีใหม่ ไม่เก้าหมื่นโล รถปีสิบเจ็ดแบบนี้ยางใหม่เปลี่ยนให้สี่เส้นนะครับนะ ซื้อไปขับอย่างเดียวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้พร้อมตอนออกจากร้านนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ นะครับ คุณลูกค้า ด้านท้ายนี่ ไฟท้ายนะครับ แล้วก็ โลโก้ตัว G นะครับ สีน้ำเงินสวยๆเลย แล้วก็นี่ครับ เสาสัญญาณเป็น ครีบฉลามแล้วนะครับ เป็นครีบฉลามไฮโซเลยทีเดียว ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับโลโก้ยาริสเอทีฟนะครับ ไฟท้ายก็สวยดีนะครับ เป็นเอกลักษณ์ยาวๆ ใหญ่ๆ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยนะครับ มีสองจุดนะครับ นี่นี่ สีเนียนเลยนะ เซ็นเซอร์ถือว่าสีเนียนเลยครับ เนียนไปกับตัวรถเลยนะสองจุด นี่ครับ ก็รอบคันก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหัวใจหลักสำคัญ เครื่องยนต์ครับ ผมสตาร์ทรอไว้แล้ว นะ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ เรามาดูในห้องเครื่องกันเลยนี่ครับ เครื่องเปิดแอร์ไว้อยู่นะครับ เปิดแอร์ไว้อยู่นะ รอบมันก็เลยจะตัดบ้าง เร่งบ้างนะครับ เพราะว่าแอร์มันทำงานนะครับนะ นี่เครื่องนะครับสี่สูบเรียงนะครับอีโคคาร์ นี่ครับ สีน้ำเงินนอกใน นี่ครับ ด้านนอกก็จะเงาเงาด้านในจะด้านด้าน นี่คือสีแท้นะครับสติ๊กเกอร์มอกเม็ดอาร์คดูครับ นี่เดิมโรงงานนะครับ น็อตฝากระโปรง เดิมๆเลย โลโก้โตโยต้าตาปั๊มอยู่นี่นะครับ แผ่นกันความร้อน ใหม่ๆ รถสวยๆ รถปีสิบเจ็ดนะครับพี่ๆนะ รถปีสิบเจ็ด น็อตฝากระโปรงซ้ายขวาน็อตซอกในเป็นไงบ้างนี่ครับน็อตหัวโช้คเป็นไงครับ สวยๆนะครับนะ เครื่องดูครับพี่ๆ ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ นี่รถเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่เลย เอี่ยมๆด้วยสวยๆด้วยนะครับ เครื่องยนต์สะอาดมากๆ เราล้างให้ทุกจุดนะครับ เราล้างให้แบบทุกซอกทุกมุมจริงๆนะครับพี่ๆนะ พี่ๆที่ร้านเราเขาล้างดีมากนะ นี่อ่ะฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า เครื่องกำลังเร่งเลย เอาไปฟังเสียงเครื่องนะครับ โอเคครับนะ นี่คือเสียงเครื่องขณะกำลังเร่งนะครับเนี่ยเวลาไม่เร่งผ่อนเบาก็จะประมาณนี้ นะครับ ที่มันต้องผ่อนเบาเร่งบ้าง เพราะว่าแอร์ทำงานอยู่ แล้วลักษณะเครื่องยนต์มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ การทำงานของเครื่องยนต์ โอเค คันนี้นะครับ สีน้ำเงินสวยๆหล่อๆแบบนี้ ย้ำรุ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง ตัว G เอ ที เกียร์ออโต้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับพี่ๆนะ ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้นะครับ จัดได้ท่วมๆเต็มๆนะครับสำหรับรถคันนี้ รถปีใหม่ๆ รถปี สิบเจ็ด ไมล์ เก้าหมื่น โลนะครับ สี่แสนเก้าพัน บาท ใครสนใจอยากชมตัวจริง มาชมได้ที่ร้านรถยนต์มือสอง PATIPAT USED CAR นะครับ หรือติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับนะ มาดูตัวจริง แล้วเดี๋ยวผมพาทดลองขับให้ ซื้อรถมือสองต้องทดลองขับได้นะครับนะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่ารถมันเจออะไรมาบ้างนะ ยังไงก็ต้องทดลองขับนะครับนะ ผมแนะนำแบบนี้แล้วกัน อ่า โอเคนะครับ ร้านไหนไม่ทดไม่ให้ทดลองขับ ไม่ให้เราขับ ให้จองอย่างเดียว ไม่ต้องไปเอาครับพี่ๆนะ มาที่ PATIPAT USED CAR เดี๋ยวจัดให้ครับนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวคันต่อไปจะเป็นรุ่นอะไรก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อยากตำหนิหรือว่าอยากให้ผมเพิ่มเติมยังไงก็ คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ